สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำน้ำยาสไลม์สูตรง่ายๆเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มี จะเป็นถ้วยหรือกะละมังก็ได้นะคะ แล้วก็สไลม์สำเร็จรูปนะคะ ถ้าไม่มีสไลม์สำเร็จรูปก็ใช้สไลม์ที่ทำเอาก็ได้นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า โลชั่นค่ะ แล้วก็จะใส่สไลม์สำเร็จรูปลงไปนะคะแบบนี้นะคะ จะใช้เป็นสีเขียวนะคะ จะบอกไปว่าพวกน้ำยาสไลม์พวกสไลม์ที่เราสอนใน channel นะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับทางร้านเลยนะคะ เรามาสอนเฉยๆค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่ไปสีแดงไปอีกด้วยค่ะ ใส่ด้วยกัน แล้วก็เราก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะคนให้มันเข้ากันด้วยตะกร้อนะคะ พอเข้ากันพอเฉยๆนะคะ เป็นเหมือนคอนเซ็ปต์คริสต์มาสเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่โลชั่นด้วยค่ะ ตามไปเลย สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากนะคะ เพราะว่าใครก็รู้นะคะ ว่าเอาสไลม์มาผสมน้ำก็เป็นแล้วค่ะ เราใส่ครีมไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบของประมาณหนืดๆหน่อยนะคะ ค่ะก็เป็นแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นประมาณว่าหนืดๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ช้อนตีอย่างนี้นะคะ ให้มันแบบให้เนื้อมันโอเคไม่เป็นฟองนะคะจากการตีค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ น้ำยาสไลม์ของเรา เราก็สามารถเก็บรักษาในไหนก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ คือเราใช้สไลม์หมดแล้วแล้วก็มาใส่ในนี้ หรือว่าจะใส่เป็นขวดแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะแบบเปิดอย่างนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นขวดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ฝาเกลียวค่ะ ก็วิดีโอนี้ก็ขอให้คนนำไปใช้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ